เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 14 เดือนกรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับ เป็นแบรนด์ Marcool Optic นะครับผมโอเคนะครับ จะเป็นรุ่นนะครับผม 4-16x44 SF นะครับผมตัวนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีนะครับผม ระดับต้นๆนะครับสำหรับแบรนด์ Marcool นะครับผมโอเคนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ Marcool Optic นะครับโอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผม เวลาการปรับนะครับก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ การปรับนอกนะครับ ตัวนี้สามารถ set zero ได้นะครับ จะมี mark มาจากโรงงานนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับ ผมสามารถปรับได้ตั้งแต่ 15 หลานะครับ ถึง 600 หลากันเลยทีเดียวนะครับ ถึง infinity เลยนะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสนะครับพี่ๆนะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสนะครับ เพื่อนๆนะครับโอเค ตัวนี้นะครับซูมได้ 4-16 เท่าของสายตานะครับผม ระยะมองก็จะอยู่ที่นะครับ 10 เมตรนะครับ ถึง 150 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม ท่อจะเป็นท่อใหญ่นะครับ ท่อ 30 มิลนะครับผม หน้าเลนส์จะอยู่ที่ 44 มิลนะครับผม ด้านหลังนะครับ ปรับสายตาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะแถมฝากระดกหัวท้ายนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม เส้นเล็งก็จะชัดแจ๋วใสแจ๋วนะครับผมสำหรับแบรนด์ Marcool นะครับผมท่านไหนที่เคยใช้ก็จะรู้ดีนะครับ จะทราบดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับ เส้นเล็งจะมี dot ขีดนะครับผมลักษณะดังภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งจะคมมากนะครับพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแถมกันบ้างนะครับ ว่า กล้อง Marcool ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้จะแถมนะครับผม ท่อลดแสงนะครับ ผมแถมให้นะครับ ฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ จะแถมให้2เล่มนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนี่นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับผม นี่นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานจะแถมให้2เล่มนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวบอกระยะนะครับผม ของเป้านะครับผมโอเค นี่นะครับ แล้วก็จะแถมผ้าเช็ดเลนส์นะครับ อีกหนึ่งผืนนะครับ ตัวนี้ผ้าเช็ดเลนส์ของ Marcool Optic นะครับ ผืนใหญ่มากนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับ marcooloptic.com นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมีนะครับก้านปรับซูมนะครับผม ท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านปรับซูมนะครับ แถมให้อีกหนึ่งอันนะครับผม นี่นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ใส่ง่าย ๆนะครับ ผมจะช่วย เบามือนะครับ ในการปรับซูมนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับ ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับขาจับรางนะครับ ตอนนี้จะเป็นของ Marcool Optic แท้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นขาทนมากนะครับ ก็ขายกันข้างนอกก็จะประมาณ 450 นะครับ ก็ทางร้านก็จะมาแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ โอเคนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นแบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ ผมจะแถมน็อต spare ให้ 2 ตัวนะครับ ผมประแจ L ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นขาจับรางนะครับ แบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ ของ Marcool เลยนะครับ สกรีน Marcool เลยนะครับ พี่ๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมข้างบนก็จะเป็นน็อต4ตัวนะครับ ข้างล่างน็อต2ตัวนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับขากล้องนะครับ ผมที่แถมไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จะแถมไปแบบกล่องแบบนี้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ สวยงามนะครับ ผม แล้วก็นะครับผมท่านไหนนะครับที่ใช้แบบ 20 มิลนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมเพราะว่าทางร้านนะครับมีให้เลือกนะครับ 11 มิลกับ 20 มิลนะครับ เลือกได้ 1 แบบนะครับ ผม โอเคนะครับ รูปร่างของ 20 มิลก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนราคานะครับของกล้องตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่นะครับ 1,950 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ผม ราคาจะอยู่ที่ 1,950 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับโอเคนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp ID Line @jukppp นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ